พี่อ้อยขออนุญาตนะพี่อ้อยถ่ายแล้วนะครับมาแล้วนะครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับคอฟฟิชาคาเฟ่นะฮะมากันแล้วเนี่พี่อ้อยกำลังทำออเดอร์อยู่เลยอยู่อี่ออเดอร์พี่อ้อยฮะรบรรยากาศช่วงนี้หนาวนะพี่อ้อยหนาวแล้วนะครับตอนกลางคืนนี่ก็หนาวเย็นแล้วนะบรรยากาศหนาวที<ม>ไรหาที่เที่ยวนะครับพี่อ้อย <laughs> มาแล้วนะครับวันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับคอฟฟี่ชาคาเฟ่นะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเลยว่าพี่อ้อยจะทำเมนูอะไรนะฮะให้เราได้ดูกันนะครับจออเดอ้วยลูกค้ากันเลยอ,อันนี้เป็นกาแฟสดแบบแยกน้ำนะครับเสวัสดีครับพี่อ้อยนี่ดูถุงดูถุงซะก่อนเอต๊าะถุงแบบแยบงามเนี่ยจ,จิ๋วเลยอ๋อมีเขียนว่า หวานมันด้วยนะครับมีเขียนว่าหวานมันด้วยนี่ชาเขียวชาเขียวชาเขียวนี่แยกชั้นเหมือนขนมชั้นเลยนะพี่ย้อยสมัยก่อนที่เป็นแบบขนมชั้นสีเขียวเขียวอ่ะชั้นใเตยใช่ครับทุกวันนี้มีขายไหมเพื่อมีไหมพี่ย้อยว่าแต่ก็้อยละ ขนมชั้นใบเตยจะเป็นเด้งๆนุ่มๆเนาะว่าแล้วก็หิวช่วงเย็นจะมีขายอย่หรอกร้านขนมไทยแถวตลาดตลาดเย็นนะะถ้า,าถ้าภาษาอีสานเขาก็จะเรียกว่าตลาดแรงนะครับ วันนี้แบบแบบกล้องโทรศัพท์ผมมาน้อยนะพี่อ้อย <laughs> มีถึงไหนถึงกันนะครับตอนนี้ว่าจะถ่ายได้นานแท่ไหนนะครับ <laughs> ไม่ได้เตรียมเลยนี่ก็มานั่งอัพโหลดคลิปอยู่ร้านพี่ออยเลยนะตอนเช้าเลยนะ <laughs> ก็จับยกถ่ายต่อเลยอันนี้ก็ลาเต้นะคะครับ ระวังแตกนะครับแต่แก้วแบบนี้น่าจะทนอยู่เนาะทนค่ะใช้่า่ะอริงอ๋อน่าจรนาจริงๆนะครับแก้วเนี่ยลองยกดูก็หนักนะแต่แก้วนี้ก็จะบางหน่อยเนาะใช่ค่ะแต่ถ้าเราใช้รักษาก็จะอยู่กับเรานานนะพยายามอย่าให้ชนนะคะเพยายามถ้าชนแบบเมือ่อกี้มีโอกาสแตกอ่าม,มีโอกาสร้าว <laughs> ี่อยใช้มาตั้งแต่ปิดร้านเลยเด้อือหนานแล้วนะพี่อ้อยแล้วสีอย่างนี้เขาไม่หลุดร่อนนะสีสีสเกลไม่หลุดค่ะแต่ว่าเกวมันจะดูดังๆองแก้วดูดังใช่ดังนี่เพราะว่าพี่อ้อยขัดนะใช้ด้านหยาบขัดหรือเปล่าฟองน้ำเอออ่าพี่อ้อยเคย ให้คลิปบอกเทคนิควิธีการดูแลโถปั่นแล้วนะครับทุกคนเผื่อทุกคนกําลังมีปัญหาแบบเอ๊ะทำไมอมอเตอร์ด้านล่างขึ้นสนิมอย่างนี้นะครับลองลองเข้าไปเซิร์ช<ม>ดูนะครับพี่อ้อยทําคลิปไว้ละในช่องอิดก๊อบนี่แหละนะการดูแลรักษาโถปั่นนะทำมพังง่ายจังเลยอย่า,อาหลายหลายคนก็ขอบคุณพี่อ้อยนะครับ แบบว่าเออเพิ่งรู้วิธีนี้นะจะได้ทปั่นจะได้อยู่กับเรานาน,านๆใช่ไหมพี่อ้อยวิธีนี้นะครับลองไปหาดูกันนะในช่องอิดก็อบนี่แหล,แลคะคเ,เรียกว่าจากประสบการณ์พี่อ้อยโดยตรงนะครับ <laughs> จากที่แต่ก่อนพี่อ้อยไม่เป็นเนาะอืม างคนใช้แบบว่าเครื่องราคาไม่สูงเลยค่ะทั่วไปเลยเขาก็ใช้ได้นะหลายคนเพรขอขอขอขาะว่าการรักษาแต่ถึงว่าเราก็ไม่รู้เนาะเหมือนพี่อ้อยแรกๆก็ไม่รู้เลยนะคะอ,อันนี้มาเราเป็นพี่อ้อยเป็นกระดั่นนะเนี่ดูนะครับเป็น,ปนกระดันนะนด่น,บน,น,นแบบนี้อ่ะไม่มีน้ำแน่นอนเก็บไว้ใส่ส้มตำ มีน้อยนิดนิดน้อยเนี่ยแบบนี้มีแน่นอนนะอันนี้ก็เหมือนจะเป็นกระดานนิดนึงพอได้พอได้เดี๋ยวลองบิดดูอาจจะได้โอ้สีเขียวเต็มหน้าจอเลยทั้งชาเขียวทั้งเปลือกมนันาไม่มาโทนเขียวมา,ม,มาโทนเขียวน้ำแบบจึ๋งเดียวนะครับ มีอะไรแล้วแบบคิดถึงยำเนาะยำไอ้มะนาวนี่ค่ะลาบมะนาวออเขาฮิตกันนะพี่วาช่วงหนึ่งเห็น youtube แบบทำกินกันเยอะเลยแต่ว่าพี่วากินเยอะไม่ได้มันเ<อ>สียวฟันแหมก็แค่กินมะม่วงยังเสียวฟันเลยนะทุกคนมันจะไม่วิ่งเข้าห้องน้ำทั้งวันหรือเปล่าโอ้เรื่องนั้นไม่ไม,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 ไม่ไม่มีปัญหา <S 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 ค่ะยำมะนาวขนาดนั้นคือพวเห็นอ่า ใน Youtube เข้าทานกันไหมพี่วอยมีแต่มะนา,นาวร้วนๆแล้วก็ใส่พริกใส่รสด,ดีอะไรประมาณนี้นะ้ำปลาเลยโอ้โหเรื่องอย่างนั้นไม่มีปัญหาเป็นยาระบายท,ทั้งวันเลยก็มีปัญหาที่เ,เรื่องเสียวฟันเลยแก่มาแล้วฟันไม่เคยดี <c oughs> จี๊ดขึ้นทีนี่ขึ้นสมองใช่ไหมเ <c oughs> สียวฟันตอนกินไม่ไม่เป็นไรแต่ตอนแกงฟันโอ้โห อ๋อมันจะไปหนักตรงตรงโน้นใช่ไหมอตอนกินอร่อยใช่ตอนกินนี่แบบว่าจนลืมลืมเลืมเคดต้องว่าอย่างนี้ลืมเสียวฟันเนี่ยมือซ้ายผมชนป้ายเมนูเพื่อจะพังไปแล้วนะพี่เสียด้วยนะคะเสียเงินค่าซ้อม ดูนะฮะอันนี้เป็นรอยเป็นรอยผมทำทางนั้นนะ,ะ <laughs> วิ่งชนนะที่หอยแกก็บ่นอยู่นะจะพังอยู่แล้วจะไปยืนเบียดอะไรประมาณนี้ ั่นเครื่องปั่นที่คุ้นเคยเรามาแล้วนะครับสายเบิ้ลนะอื่นอื้นอืนอื้นรถบิ้นนี่โอ้โหมีทั้งทั้งสายเมื่อนี่เป็นโลโก้แบบด้านหน้านะครับถ้าเป็นทั้งขวาเมือ่อจะเป็นแบบด้านหลังแก้วนะครับ <c oughs> นี่อันนี้หน้าแก้วอันนี้หลังแก้วนะ เป็นโลโก้ชื่อร้านที่พี่อออกแบบกันเองเนะครับเป็นแก้วแบบจากทางร้านเลยคอฟฟชาคาเฟ่นะในนี้ก็จะมีรายละเอียด oh. เบอร์โทรนะ,ะให้โทรสั่งแล้วก็ชื่อเฟซบุ๊กแฟนเพจพี่ออยให้กดติดตามนะครับ oh. สวยเลยดูเสียว okay. โทนสว่างหลายคนชอบแก้วแบบนี้พี่ออยมากเลยนะออื oh. ในคอมเมนต์ก็เยอะเลยนะครับ oh. ในลายท่านแบบว่า อยากสอบถามพี่อ้อยก็นี่เลยนะครับเรื่องเมนูนะครับสั่งได้นะครับที่แฟนเพจพ่อพี่ชาคาเฟ่ทุกวันนี้ยังมีลูกค้าสั่งที่แฟนเพจพี่อ้อยอยู่ใช่ไหมครับรื่อยๆค่ะคแต่ว่าพี่อ้อยไม่ค่อยได้ถ่ายรูปอัพม,ม,มีทุกวันอแชทแชทข้อความมาสั่งก็มีนะครับดีนะพี่อ้อยจะได้ประหยัดตังค์ด้วยนะมเมลกาแฟกับก้านปั่นยอดดีมากจะได้ประหยัดตังค์5โทรนะครับ แต่ก็จะไปเสียเงินค่าเหนกนะครับโอ้โหวันนี้แดงมะนาวโซดาฮะเรสโซดาเลมอนดูสีสิครับเกียติไปออกก็ทานนี่ไว้ก่อนเลยนะครับอร่อยเมนูสดเช่นนะครใช่เมนูนี้เนี่ยใครง่วงนะแนะนำเลยนะครับนนอ งวงแนนอนไม่ใช่ให้ง่วงแนะนาสั่งเมนูนี้นะแล้วก็เป็นราคาที่ประหยัดด้วยเพี่อเท่าไหร่ครับสามสิบบาทสามสิบบาทนะครับนี่อาชาเขียวนี่ก็สามสิบบาทเหมือนกันนะครับส่วนกาแฟสดพี่อ้อยก็จะเริ่มต้นที่สามสิบบาทนะรับเลยทั่วไปก็เริ่มต้นที่ยี่สิบห้าสามสิบครับเพื่ๆจริงๆก็ยี่สิบห้าบาทนะแล้วแต่วัตถุ ดอลเลมอนด้าน <mark> หลังพี <descriptive mus> <dialog> ่อ้อยอันนี้ออเดอร์จากของอาคารใช่อาฮาเสียงแบบเตือนเสียงแบบเตือนแล้วพี่อ้อยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะถ่ายชื่อว่าไปเรื่อยๆแหละถึงไหนถึงนั้นแหละอ่าเดี๋ยวพี่อ้อยจะเตรียมออเดอร์อยู่นะครับสักครู่พี่อ้อยดูแมวพี่อ้อยอยู่หน้าร้านแมวน้อย เนี่ยเนี่ยใช่เนี่ยดูนะนี่มีเขาเล่นอยู่หน้าร้านนะอืมกาแฟสดใหม่เดียวอันนี้คืออะไรครับพี่เนี่อะไรเนาะ ไม่่่ใชชคาปูิโนแสดงว่ารู้อยู่ว่าตัวยังทำอะไรแต่นึกชื่อไม่ออกใช่ไหมแบรนด์ซุปไก่สกัดต้องเข้าแล้วนะครับพี่อ้อยแกจำไม่ได้แล้วนะตากล้องจำได้เนาออไม่ไงนึกว่าเพื่อจะทำเมนูอะไรผมก็ไม่กล้าสุ่มไงดูคีมากนะครับคาปูชิโน อันนี้ที่ม่าเหลือน้อยงลงนะด้วย่อผสมไปแล้วโอ้โหแบบตาสวยๆของมันข้าเนียนมากเลยนะครับดู ทุกคนทุกคนต้องมีถุงมือนะจริงๆพี่อ้อยก็สั่งไว้แล้วครับที่หน้าหนาวแล้วค่ะต้องมีถุงมือ <c oughs> เพราะว่าเราต้องอยู่กับน้ำตลอดนหน้าหนาวต้องมีถุงมือเพราะพี่อ้อยบอกว่าอยู่กับน้ำตลอด <c oughs> เดี๋ยวมือเหี่ยว <c oughs> <c oughs> เดี๋ยวมือเหี่ยวเดี๋ยวมือจะลอกนะครับเป็นถุงมือ,อยางนี่แหล,ละพี่อ้อย เชื่อหน้าหนาวแนะคะตอนไม่รู้จะหนาวไหมหรอกเผื่อเขาเซอร์ไพรส์เราทั้งปีหนาวสามวันแต่ไม่เป็นไรค่ะเราใส่สังใส่ล้างของอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้มือเราไม่แตกนอกลูกเล็กนะคะลูกเล็กแล้วน้ำน้อยก็ด้านนิดนึงก็ด้านนิดนึงด้วยเนาะ อันนี้พี่ว้ยใช้เป็นมะนาวไรเม็ดนะครับนี่ผิวเปลือกเขาจะบางๆนะครับเวลาปาดเป็นแว่นอย่างนี้ก็สวยเนียนตาดีอันนี้พี่ว้ยทำเป็นอะไรครับพี่วอยอะไรคะเนี่ย <Yeah. S 2> น้ำมะนาวน้ำมะนาว,นานาวโดโมะนาวสดเมานาูเปรี้ยวจี๊ด ขอได้นะครับทุกคนครับมาถึงร้านเที่ยวอยแล้วแบบ <c oughs> ชอบหวานน้อย <c oughs> ไ,มไม่ใช่ไม่ใช่ขอรสชาติไงอ่าไม่ใช่ขอฟรีนะ <c oughs> ขอแบบหวานน้อยหวานมากเลยเป็นถ้าเป็นโซดาแบบนี้เราจะขอแบบขอเปรี้ยวๆนิดนึงนะเที่ยวไรอะไรก็สั่งได้นะครับยังทำได้นะคแนะ,คะแหมเห็นเมนูนี้ทีไรผมหลัดขิงเที่ยวอยจริงๆวันนั้นทํฉชามะนาวผมไม่ใส่เกลือครับเปรี้ยวโดดมาเลยนะ <c oughs> อร่อยถูกใจแต่แต่อร่อยนะพี่้อยแต่แบบเปรี้ยวโดดเพราะพี่้อยลืมใส่เกลือจะได้สดชื่นไงครับแต่ก็ดีนะแบบเออถ้าเห็นพี่้อยไม่ใส่เกลือแล้วรสชาติจะเป็นอย่างนี้นี่เองจะนัวน้อยไปหน่อยือพี่้อยแกงผมไม่รู้พี่้อยบอกว่าชวนคุยเยอะเกินลืม มะนาวโซดาอันนี้สังเกตดูพี่อวอยแกจะไม่คนเยอะนะครับเพราะว่าต้องรักษาความสู้ซ่าของมะนาของของโซดาไว้ด้วยนะครับโอ้ยมึงไงกับตอนถ้าพูดว่าซ่าแล้จะน้อยไปหน่อยนี้ยสู้ซ่าอื กับเราทำตักอเมริกาโน่เอเฮ้ย <c oughs> พี่อ้อยแก้วพี่อ้อยทรงใหม่แล้วนะพี่อ้อยดูสิเป็นแบบทรงตู้ตู้เลยนะครับเนี่ยอ้วนๆตู้ตู้เลยโอ้ยแก้วใหม่อันน<ต>ีแ้แบบสติกเกอร์นะครับดูสินึกว่าโอ่งแล้วในะพี่อ้อยแต่แก้วเขาออกพอดีมือนะครับี่จริงเขาไม่มีกล้องพิคอปเปอร์ จิกกับพี่โอ้ยพอสมบวรแต่พอดีว่ามีกล้องนะคะทำตัวเป็นคนดีนิดนึงเสร็จแล้วถ้า,างั้นก็จะบอกว่าก็แก้วนี้เหมือนพี่โอ้ยนะโซดามะนาสวยเลยอันนี้30บาทนะครับกาแฟสดส่วนโซดามะนาวน,นี้เท่าไหร่พี่โอ้ยยี่สิบห้าบาทนะโอ้โหมีคำว่าก็พอด้วยเนาะ ยี่สิบห้าบาทก็พอเหมือนจำราคาตัวเองไม่ได้อีกแล้วอ้าวพี่ว้ายเดี๋ยวจะไปแช่รอลูกค้าไว้นะรอลูกค้ามาวันจัะอันนี้คือนอมอะไรพี่อ้อยมนมข้อปั่นครับมนมข้อเตโดปั่นนะครับ อันนี้เป็นฝาแบบฝาแบบแบบฮราฟนะนึกไม่ออกกำลังจะบอกว่าฝาแบบเคิร์บนมสดโอริโอดูพี่อ้อยแก่กลาง กลางถุงไว้นะครับกันลมกันลมแรงนะช่วงนี้ลมพัดวอยๆนะครับหน้าหนาวตกกลางคืนมานี่ที่ว่าได้ยินเสียงว่าวติดธนูไหมจะดังแบบดื้อดื้อดือยู่นะคนเท่าคนแก่วิ่งว่าว หน้าหนานวนี่ได้ยินตลอดเลยครับว,วิ่งว้าวเลยฮะน่าจะไม่วิ่งหรอกน่าจะเดินเนาะชำนานแล้วโอรีโอนมสดโอรีโอปั่นนะครับโอ้โอ างเงียบแล้วพี่ว้ยเสียวแวบเลยตะเกียร์แก้วเกือบหงเห้ดวสิคุณพูนเลยสอมสดอริองนี่พี่วอยรวยด้วยเก็บช็อกโกแลตนะครับ แบบตักรู้สึกว่าพี่อ้อยจะถนัดก,กว่าเนาะใช่ถ้าแบบปกติพี่อ้อยใช้แบบซิด <laughs> แบบซิดคือแบบเขย่าลงนะ,น,ะน,นนนาะะคซิดบับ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 อ๋อมีอันนี้น่าจะเป็นกับไอโอเลียงหรือเปล่านะพี่อ้อยแช่ไอโอเลี้ยงนะ ร้านพี่อ้อยน,นี้สามารถสั่งได้นอกเหนือจากป้ายเมนูหน้าร้านนะฮะป้ายเมนูหน้าร้านจะเป็นเมนูแนะนําเมนูที่ควรจะมีนะครับแต่ถ้าใครอยากทานแบบแอดวานซ์เนี่ยพี่ว่าทําให้ได้นะครับอย่างเช่นสมูทตี้สตรอเบอร์รี่เ,นเน <laughs> สเนอให้พี่อ้อยหน่อยเผื่อลูกค้ายังไม่รู้ <laughs> งไงเสนอแต่เมนูให้ลูกค้าสั่งแบบแกได้แบบตามมาจากใน YouTube แบบ เออได้ยินปากล้องแบบว่ามีเมนูนี้นะพี่อ้อยจัดให้หน่อยอะไรประมาณนี้อยากได้ทำปลากล้องทำให้กินนะ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะทุกคนเพราะว่าพี่อ้อยบอกว่าทํายากมากเมนูสมูทตี้ <laughs> แกเลยแบบว่าไม่อยากให้ลูกค้าแบบทานเยอะเพราะว่าเครื่องสั่นพี่อ้อยวัดไม่ถึงนะครับแต่แกทําได้นะครับจากเครื่องนี้เลยเหนื่อยทั้งคนเหนื่อยทั้งเครื่องสั่นก็ <laughs> สมูทตี้มา โอเลี้ยงโอเลี้ยงจะทำยังไงก็ไม่เห็นโลโก้นะครับต้องใช้โลโก้สีขาวโอเลี o ้ยงดำดีสีไม่ตกนะับดำได้จงจริงๆนะเธอโอเลี o ้ยงเนี่ยกินหอมนะครับหอมมากหอมแบบคุน่นๆหนักๆเลยลูกค้าติดินแน่นอนแต่ผมชอบแก้วนี้จังดูน่ารักดี นมสดโอริโอครับนี่น่ารักดีเสร็จแล้วเ่ยพี่้อยพร้อมเสิร์ฟกันนะครับ เดี๋ยวพี่ไปเสียบ,บนรถเลยนะครับามาจอดรอคิวแล้วแก้วนี้พี่จะทำเป็นชามะนาวนะ เลยเมนูตะกี้จะเป็นอะไรนะโซดามะนาวเฉยๆเนาะส,สีเขาก็จะออกเป็นขาวขาวอันนี้เป็นชางานผมเงียบดีกว่าให้พี่อ้อยให้พี่อ้อยที่อธิบายดีกว่า,าให้โฮนอะไรไปไหนะ เดี๋ยวเบื่อนะใช่ไหมอือั่นวันนี้ลมมาด้านหลัง <c oughs> ดีค่ะร้อนกันเลยทีเดียวชอบมากไอความร้อนไม่ใช่ร้อนธรรมด,ดาเลยร้อนมากร้อนมากไหมยังทำกาแฟไอความร้อนร้อนจีเลยนะครับอืกินหอมๆแบบนี้ต้องแกนตาลุป ี๋ยวรอดูอีกทีว่าพี่อจะเปลี่ยนปั่นหรือเย็นนะปัน่นคงไม่ได้เซอร์ไพรส์่นแเลยพี่้อบอกว่าเป็นปั่นแล้วนะคนรับตแตกจรินอ <laughs> <laughs> แ,แ,นอแว <laughs> ันนี้ถ้าได้ชนแบนนี้ผมว่าชนทั้งวันนะพี่้อปองเป่ง,ปง,ปง,ปงแน่นอน คามปะะ <laughs> แขนงตารูปนะครับอันนี้ไม่ใช่ชาเขียวนะครับสีเขาจะแบบเขียวสว่าจา เกีอยเดิมใส่เกลือแล้วนั่นะทักยังไม่หายเลยทันอืมยังทันยังทันเกีอยเปรี้ยวจี๊แลข <c oughs> าดไม่ได้นะครับที่ยังไม่ไปเลยเมนูชาหรือแบบเมนูผลไม้ตมีเกลือนิดนึ่งนะถ้าเป็นเมนูมะน,นาวนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังแก้วนะครับห้าทบ้าท ลมแรงลมแรงลมหนาวพัดวอยลอยเดอนสามคอยยังให้ำดอกมูลนะที่มันต้องใส่ปากี่ก๊อบนี่ <laughs> อันเอาคขื่อนนะพี่อ้อยลายไฮแชนี่อ้อยเลยนี่นี่เป็นเป็นเน็ตกาแฟใช่ไหมครับพี่อ้อยเน็ตกาแฟนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราลากันไปกับออเดอร์นี่เลยนะครับขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่องหิดกรอบนะครับแล้วก็ร้านพี่อ้อยนะครับกาพี่ชาคาเฟ่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีคับบ๊ายบายนะครับ ให้กาแฟนแสนหอมกลุ่มรสชาติอร่อยเดี๋เหมือนกันนะครับเมนูในกาแฟอย่าไม่เดีดยวสีสองเหมือนกันนะครับเห็น <c oughs> แบบนี้ห้ามประมาทนะเมนูกาแฟทางพี่ออยพ่อเก่งแล้วนะคะถ้ากินนอนนะคะ <c oughs> กุด,ด <c oughs> แบบีเชุย <c oughs> กาแฟ ฟองนมเสร็จ25ไปแล้วนะครับขอให้เป็นความสุขน,นะครับไม่บายครับเจฟไม่บายนะครับพี่อ้อยวัตดีนะครับไปแล้วเดี๋ยวเพื่อไปทามอาเดอร์ต่อกันเลยนะครับ